สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็วกอเอ๋ย
ไก่
ขอไข่
ยาว
ขอขวด
เจ้า
คอควาย
งา
คอคน
จาน
คอระฆัง
ป๋า
งองู ใจ
จ้า
จอจาน
จี
ชอชิง
จัน
ชอช้าง
หนี
ซอโซ่
จี
ชอกระเชอ
จีจัน
ยอหญิง โส
ปา
ชอชะดา
ตา
สวม
ปัน
ตอประตัก
หนัน
ถอฐาน
ดม
ทอนางบุญโท
โต
หน้า
ดาว
ทอผู้เฒ่า
จอม
เดิน
จะจำ
นอเนน
มอม
ตอดอเด็ก
มุน
ต้องนิมนต์ ตอเต่า
ตุ๋ม
หลัง
ตุ๋มแปดคน
ทอทหาร
อน
ทอธง
ตุม
นอหนู
ไป
บอใบไม้
บุ๋ม
ปอปลา
ตุม
ผอผึ้ง
จำ
ลัง ฝอฝา
กัน
พอพาน
กัน
ฟอฟัน
อา
จัง พอสำเภา
ตัน จีเป้า
กลางใบ
ไป
มอม้า
ตัด
ยอยักษ์
ใจ
รอเรือ
ไป
ไป ลอลิง
เจ้า
วอแหวน
ยา
สอศาลา เงียบ
หน
เหงา
ู
สอฤๅษี
หนวดเจ้า
หนวดยาว สอเสือ
ดวน งอม
หอหีบ
ป้า
รอจุฬา
มี
ท่าพะหยอง ออ่าง
น้ำ
ฮอนกฮูก
ตัวอึบอึบอึบ อึบอึบ
เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อยอ่ะตบมือให้ตัวเองก่อน
อึบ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 
อ่ะ ตบมือก่อน เปิดตบมือหรือยัง
อึบอึบอึบ
อ้าว
กิน
เล่นรถอยู่เหรอ
รถ
ครับผม บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย